พระลีลาเม็ดขนุนองค์นี้ถือได้ว่าเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่สวยงาม และก็ดูอ่อนช้อยนะครับ เป็นเนื้อขาวงาช้างนะครับ ถือได้ว่าเป็นพระอีกพิมพ์ทรงหนึ่ง ที่หาชมได้ยาก สำหรับเนื้อสีขาวแบบนี้นะครับ ส่วนมากจะเห็นเป็นเนื้อดินเผานะครับ แต่องค์นี้เป็นเนื้อ อาผงนะครับ เนื้อจะออกไปทางขาวงาช้าง ถือว่าเป็นเนื้อที่สวยซึ้ง เลยทีเดียวนะครับ บ้างก็จะบอกว่าเป็นเนื้อกลุทับข้าวนะครับ ก็แล้วแต่ละท่านจะ วิเคราะห์และก็ ดุลพินิจไปยังไงนะครับ ส่วนตัวแล้วผมว่าเป็นเนื้อผงที่ มีความสวยซึ้งอีกองค์หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ พื้นผิวขององค์พระก็จะมี คราบของน้ำมันตั้งเอียวนะครับ ขึ้นมาเกาะอยู่ที่ด้านนอกขององค์พระดูสวยงาม และก็ดูมีมิติเลยทีเดียว เห็นไหมครับ ดูความเหี่ยว ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ที่พื้นผิวขององค์พระก็จะ มีความเหี่ยวแล้วก็มีการเกิด เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ เป็นการยุบแล้วก็เป็นการย่อยสลายของ อินทรีย์สารนะครับ ด้านหลังก็จะคล้ายๆกับ กาบหมากนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเส้นๆนะครับ ดูเป็นธรรมชาติและก็สวยงาม เลยทีเดียวนะครับ ดูความเก่านะครับ ถือว่าหาชมได้ยากเลยทีเดียวนะครับสำหรับ พระที่ เป็นเนื้อขาวงาช้างนะครับ ผมไม่ค่อยเห็นทั่วไปนะครับ ส่วนมากจะ พบเจอได้น้อยนะครับสำหรับเนื้อนี้นะครับ องค์พระก็จะไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ถือว่า พอดีนะครับ ถ้าหากว่าได้ไปอยู่ในตลับหรือว่าได้ไปเลี่ยมนะครับ นิมนต์ขึ้นคอจะสวยงามพอดีเลยเลยนะครับสำหรับพระองค์นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ งดงามและก็ดูมีพลังอานุภาพพุทธานุภาพสูงนะครับ เห็นไหมครับ ดูความเก่า ดูความอ่อนช้อยขององค์พระนะครับ ดูความเป็นธรรมชาติ